ตีกันอีกแล้วครับสำหรับลิงที่ลพบุรีครับ
ชาวลพบุรีบอกว่ามันเริ่มจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ มันอยู่ไม่ได้แล้วนะ
มันเป็นความเดือดร้อนเหมือนกันสำหรับคนในพื้นที่ลพบุรีนะ
เดี๋ยวนี้มันไม่กลัวคนละ แล้วล่าสุดเนี่ยมันก็ไปรื้อข้าวของไปขโมยของนะคะ ในซุ้มที่เขาเตรียมเอาไว้
ว่าไม่ต้องมองเพื่อนลูกเพื่อนไม่แบ่งลูก เรื่องกินไม่แบ่งเป็นเรื่องช่วยกัน จบจบจบ มามาเอา ก็บอกว่า งดให้อาหารลิงในเมืองณจุดนี้เป็นจุดให้อาหารลิงจะได้เดินมากินมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าพวกนี้เยอะพวกนี้ก็ไม่กล้าลงมากินมันก็จะกัดกัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีสิเออตรงนี้เป็นจุดให้อาหารและลิงในเมืองเออตรงนี้มีอาหารกินนะเดินมานะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดีใช่ไหมลิงมันจะได้มาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแต่มันไม่ใช่ไงลิงในเมืองไม่มีกินปุ๊บเอาแล้วเลาะตามวงตามบ้านแล้วเข้าตะลงตลาดไปตามวงตามวัดแล้วเลาะไปตามสายไฟ เขาจะไปของเขาเรื่อยแล้ว
มันอยู่มันตั้งนานแล้วอ่ะ มันอยู่มาแต่ป้าเกิดมาก็เห็นมันมีแล้วอ่ะอ๋อป้าอายุตั้งห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้วตีห้ามัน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 ลงจากตึกแล้วอ่ะมันก็นั่งเฝ้าคอยกินคอยกินทั้งวันคอยเนี่ยนั่งเนี่ยนั่งแบบเนี้ยเนี่ยนั่ง คอยกินทั้งวันทีทีมันก็กระโดดแย่งหลังรถกระบะเขาซื้อกระพงกับข้าวมาเงี้ยมันก็กระโดดแย่ง
ลิงตึกก็จะมีปัญหาเยอะที่สุดก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงนั้นน่ะมันจะมีร้านคงร้านค้าเยอะแยะเนาะ แล้วเมื่อเมื่อลิงมันสร้างปัญหาหรือประชากรมันเยอะมากๆเนี่ย คนก็ เขาไปซื้อของได้น้อยลงลิงอาจจะแย่งของคนก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆร้านก็อยู่ไม่ได้ แต่จริงๆอ่ะผมว่ามันเป็นพฤติกรรมของคนด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนจะให้อาหารแบบสเปะสปะทั่วไปเลยณปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าทางเทศบาลเขามีประกาศให้มีการให้อาหารที่เป็นที่ใครมาให้ไม่ไม่ตามจุดที่ก็จะมีการปรับการอะไรพวกนี้ มันมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ควรจะกระจายจุดให้อาหารให้มันครบทุกฝูงเพราะว่าลิงแต่ละฝูงเนี่ยมันมันก็มีอาณาเขตของตัวเองเนาะเมื่อข้ามฝูงไปไปหากินตรงเนี้ยก็จะโดนโดนกัดโดนทำร้ายเพราะฉะนั้นมันต้องสำรวจก่อนการทำจุดให้อาหารว่ามันมีลิงกี่กลุ่มแล้วก็ต้องต้องกำหนดจุดให้อาหารตามนั้น อย่างลิงเมืองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเมื่อปีหกหนึ่งเรานับกลุ่มมันอยู่มีอยู่ประมาณเจ็ดกลุ่มก็จะมีที่ปรางสามยอดนะครับมาลัยรามาตลาดมโนราโรงแรมเมืองทองร้านชโยวนิชแล้วก็ร้านเซ้งเฮงแล้วก็วินรถตู้ ตอนนั้นนับได้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว แต่เมื่อปี หกหก เนี่ยเรามีการนับทวนว่าที่ทำงานมาเนี่ยประชากรลิงมันลดลงไหม แต่ลิงในเจ็ดกลุ่มเนี่ยมันเคลื่อนที่หากันได้ เราก็เลยหาวิธีใหม่ โดยใช้ลิงเจ็ดกลุ่มเดิมเนี่ยแบ่งโซนในการนับออกเป็นสี่โซนหลักด้วยกัน ก็มีกลุ่มของโซนศาลพระกาฬ แล้วโซนปางสามยอดซึ่งรวมมาลัยรามาเข้าไป โดยใช้บล็อกถนนเป็นตัวแบ่งนะครับ แล้วก็ลิงตลาดมโนรากับเมืองทองนี่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ลิงชโยวนิชกับวิโรตู้พวกนี้จะอยู่ด้วยกันกับเส้งเฮง ก็จะแบ่งออกเป็นสี่โซน เพราะฉะนั้นช่วงหลังเนี่ยเรานับลิงได้ สองพันสองร้อยหก ตัว ครับ ก็ถือว่าประชากรเขาค่อยๆลดลง
ถ้ามองตามหลักภูมิศาสตร์เนี่ยพี่เชื่อว่าลพบุรีน่าจะเคยเป็นพื้นที่ท้องทะเลมาก่อน หลักฐานที่มันบ่งบอกว่าเคยเป็นท้องทะเลมาก่อนก็อย่างเช่นภูเขา อย่างเช่นในลพบุรีอ่ะมันจะมีการผลิตดินสอพอง มีหมู่บ้านหนึ่งที่ผลิตดินสอพองก็คือดินเป็นลักษณะสีขาว ซึ่งมันก็อยู่ในทะเลลึก แล้วก็ลิงเนี่ยมันก็น่าจะเป็นจุดกำเนิดมาจากพวกนี้ เพราะว่าลิงแสมโดยพฤติกรรมโดยธรรมชาติแล้ว จะเป็นลิงหางยาว ซึ่งหางเนี่ยมีประโยชน์ไว้สำหรับหย่อนลงไปในน้ำในทะเลเพื่อตกหอยตกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยตกปูกินเป็นอาหาร ลิงแสมมีชื่อ common name ว่า crab eating macaque crab eating ก็คือไอ้พวกลิงที่กินปูกินหอยอะ นั่นก็แปลว่าเขาเคยอยู่ในป่าโกงกางในริมชายทะเลชายหาดใดๆมาก่อนที่เป็นท้องทะเล แต่พอวันหนึ่งที่ท้องทะเลที่เคยเป็นทะเลมาก่อน แล้วมันไม่ใช่ท้องทะเลแล้วมันกลายเป็นเขตเมืองเก่า มันกลายเป็นพื้นที่ที่มันมีการจราจรพลุกพล่าน มีการใช้พื้นที่ทับซ้อนระหว่างลิงกับคน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้แหละที่มันก่อให้เกิดอันตราย เพราะว่าส่วนในด้านของการแก้ปัญหาหรือการจัดสรรพื้นที่อยู่ของของจังหวัดลพบุรีเอง ที่จะช่วยทางกรมอุทยานดูแลลิงพวกนี้มันก็ยังก็ความหวังก็ยังริบหรี่ มันยังไม่ได้ถูกคลี่คลายปัญหาถูกแก้ปัญหาด้วยความจริงจังและจริงใจสักที
ป้านะถ้าถ้าในเมืองอ่ะจับไปได้นะป้าอยากให้จับแล้วทำหมันเข้าไปอยู่ป่าถ้าไปอยู่ป่าได้นะดีเลย แต่ต้องทำหมันเขานะ ไม่ใช่จับไปแล้วไม่ปล่อยปล่อยแพร่พันธุ์อีกนะ แต่ถามว่าเราจะจัดการบริหารยังไง เอาลิงในในเมืองนะออกไปอะดีแต่เราต้องหนึ่งหาที่อยู่ให้เขามีมีที่กินให้เขาเพราะหนึ่งเขาเขาอด สองแล้วเขาไปทำลายข้าวของ รถลาอย่างเงี้ยความหิวของเขาเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บเนี่ยถืออะไรมากินได้ไม่ได้ฉกก่อนไงเพราะว่าหนึ่งมันไม่มันไม่มีจุดอาหารในเมืองให้เขากิน สองมันสร้างความรำคาญตอนนี้อยากให้เอาในเมืองไปมากๆเลย
เก่งมากเก่งมากเอามือออกกันคนเก่งเอามือออกกันไม่ไม่ เอามือออกอึ๊บไปละ ไปละค่ะ ไปเลย ไอ้ยะไปทำแผลกัน ไปทำแผลกันค่ะ แสบนิดนึงนะลูกนะ เก่งมากเลย เก่งมากเลยไม่ร้องเลยวันนี้ทำไมคุณยายเก่งอย่างนี้ล่ะ เคยมีลิงหลายๆตัวนะคะที่ เวลาที่ทำแผลแล้วแบบ เจอกระสุนบีบีกันฝังอยู่ทั่วร่าง สิบห้าสิบหก เม็ด กระสุนบีบีกันที่เป็นตะกั่วนะคะโอเคคุณยาย เป็นตะกั่วรูปร่างคล้ายๆคล้ายๆดอกเห็ด อีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้หลายแผลนะยายนะไปฮึบ ฮึบยังพร้อมยัง ฮึบโอ้ยสงสารคนแก่จังเลย สงสารคนแก่ที่สุดเลยเนี่ย โอ้ไม่ต้องเคี้ยวฟันเลยไม่ต้องขู่นะคะ ไม่ต้องขู่แม่นะคะ ไหนดูจิ ตอนนี้ลิงในตัวเมืองเขตเมืองเก่าลพบุรีเนี่ยณปัจจุบันนะคะมันจะมีอยู่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ตัว ทีนี้ถ้าเป็นอัตราการป่วยของในแต่ละเดือนเนี่ยหมอถือว่าเยอะเดือนหนึ่งก็ประมาณ แปดถึงสิบ ตัวได้อยู่นะคะเพราะว่าลิงพวกนี้มันอยู่ท่ามกลางการจราจรที่ค่อนข้างจะหนาแน่นในตอนเช้าและตอนเย็นเนาะแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุจากการถูกรถชนหรือแม้กระทั่งการอดอาหารอาหารไม่พอเพียงในแต่ละฝูงไม่มีที่ให้กินอาหารไม่มีน้ำดื่มสะอาดอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้มันมีความเครียดเกิดขึ้นในระหว่างฝูงด้วยกันเองแล้วก็ในแต่ละฝูง เวลาที่เขามีฝูงหนึ่งที่ถูกให้อาหารได้แต่อีกฝูงหนึ่งกินอาหารไม่ได้อย่างเช่นลิงตึกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถูกจำกัดโดยบริเวณของการให้อาหารก็เลยทำให้เขามีการแย่งอาหารกันแล้วก็กัดกันทะเลาะกันแต่ละฝูงก็ยกพวกมาตีกันอย่างที่เราเห็นในคลิปพอมันเกิดการทะเลาะกันเนี่ยมีหลายๆตัวที่เป็นลิงที่อ่อนแอหนีไม่ทันหรือว่าเป็นลิงนักสู้เป็นกลุ่มอัลฟาเมลซึ่งมีหน้าที่ที่ปกป้องฝูงอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีบาดแผลมีรอยคมเขี้ยวของอีกฝูงหนึ่งกัดซึ่งนั่นแหละก็จะเป็นสาเหตุของการนำเชื้อบาดทะยักเข้าสู่ร่างกายค่ะ
ส่วนใหญ่เขาไปลงสำนักใหญ่หมด
ช่วงปีแรกที่เรายังไม่ค่อยได้ทำเนาะจับมาก็จะเจอแต่ตัวใหญ่หมอก็จะทำแบบโหนานตัวหนึ่งเป็นชั่วโมงเมื่อก่อนอะช่วงแรกๆทำจนท้ออะไรเงี้ยแบบปวดหลังแต่พอปีหลังๆมาเราทำมาทั้งหมดสะสมมาแล้วประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าตัวจะทำตัวผู้แล้วก็ตัดท่อนำน้ำเชื้ออสุจิอะค่ะก็คือไม่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับฮอร์โมนไม่ได้ตัดอัณฑะ เพียงแต่ว่าแค่ตัดทางเดินของมันแค่นั้นเองส่วนตัวเมียก็จะทำคล้ายๆในโคนที่คือตัดเฉพาะท่อนำรังไข่ ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับว่าไม่ได้ตัดรังไข่หรือมดลูกที่เกี่ยวกับการผลิตฮอร์โมนเหมือนกันนะคะ เขาก็ยังมีพฤติกรรมผสมพันธุ์ได้แต่แค่ผสมไม่ติดแค่นั้นเอง
เท่าที่สังเกตเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยลิงในเมืองเนี่ยอายุของลิงที่ตั้งท้องเนี่ยฮะมันจะต่ำลงเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยลิงอายุประมาณสัก สองสาม ปีเนี่ยมันถึงจะตั้งท้องณปัจจุบันเนี่ยลิงประมาณไม่เกินสองปีก็เริ่มตั้งท้องเนื่องจากว่าที่ลพบุรีเนี่ยมีคนเอาอาหารไปให้แต่ว่าไม่ใช่พืชไม่ใช่อาหารที่ลิงควรจะกินถ้าลิงอยู่ในป่าก็จะกินใบไม้ยอดไม้แมลงใช่ไหมฮะสัตว์เล็กๆคุณค่าทางอาหารมันก็เหมาะสมกับเขาแต่ว่าลิงในเมืองกินอะไรกินยาคูกินนมกินน้ำแดงกินไข่ ไข่ต้มที่ไปไหว้ศาลพระกาฬแล้วคนไม่เอากลับบ้านมันเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เอามาให้ลิงพวกเนี้ยพลังงานมันสูง พลังงานมันสูงเขาก็ผสมพันธุ์เขาก็ทำให้เขาออกลูกค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเขาจะออกลูกได้สองตัวแม่หนึ่งต่อแม่แต่สามปีในสองตัวแน่นอนต่อแม่ครับ
เตรียมจับลิงรอบศาลพระกาฬแล้วก็พระปรางค์สามยอดไปไว้ที่สวนลิง ซึ่งเทศบาลเมืองเนี่ยจะเป็นผู้ดูแล
เรื่องนี้เห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับทางกรมอุทยานมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ย้ายลิงเป็นที่เรียบร้อยครับ
สวนลิงตรงนี้ค่ะที่เขาทำไว้ตรงโพเก้าต้นเนี่ยเขาทำมานานแล้วทำมาท่ามกลางเสียงคัดค้านของชาวบ้านและตัวหมอเอง ไม่มีความเห็นด้วยที่จะให้สร้างพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นพื้นที่อยู่ของลิง เนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดตรงนั้นน้ำท่วมสูง สี่ เมตรนะคะชาวบ้านบริเวณรอบๆนั้นเขาคัดค้านกันหมดไม่เห็นด้วยกับตรงนี้เลยอยากให้ไปใช้สถานที่อื่นซึ่งณเวลานั้นเนี่ยถ้าทางจังหวัดยินยอมมันก็น่าจะได้มันก็น่าจะมีแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ลงตัวสักทีกับสถานที่อยู่ของลิงแล้วก็พยายามจะทุ่มเทการทำพื้นที่ตรงนั้นให้ลิงอยู่ให้ได้ซึ่งมันจะรับสถานการณ์ไหวไหมกับกรงตาข่ายซึ่งไม่ได้มีความแน่นหนาอะไรไม่ได้ผ่านการตรวจสอบไม่ได้ผ่านความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ผ่านการคิดค้นจากกลุ่มที่เขามีความชำนาญในเรื่องนี้ถ้าลิงมันหลุดออกมาได้ทำไงคะเพราะมันไม่มีความเหมาะสมทางกายภาพใดๆแล้วเราอย่าลืมว่าหลักของ Animal Welfare ทุกวันเนี้ยสิ่งมีชีวิตที่ที่เป็นสัตว์เนี่ย เขาจะต้องมีกฎหมายคุ้มครองชีวิตเขามีความปลอดภัยเราจะทำอะไรเราต้องนึกถึงตรงนี้ด้วย ทุกชีวิตตอนนี้มันมันเริ่มมีความหมายเริ่มมีค่าในสายตาของประชาชนชาวโลกแล้ว พอคุณแก้ปัญหาได้หาสถานที่ได้แล้วน่ะคุณจะต้องสร้างความมั่นใจให้ชาวบ้านทั้งชาวบ้านกลุ่มคนที่รักลิงและชาวบ้านในกลุ่มคนที่จะย้ายลิงออกไปว่าคุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตลิงเหล่านี้ได้ยังไงที่จะไม่จะไม่ให้สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านได้อีก